สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ระทึกกันตั้งแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกพ่อบ้านตื่นแต่เช้านะคะ กะว่าจะ กินอาหารเช้าที่โรงแรมที่มุกดาหาร สักหน่อยหนึ่งกาแฟสักหน่อยหนึ่งเบิกพระเนตรปรากฏว่าพ่อบ้านบอกไม่ ฉันไม่กินแล้ว ฉันกลัวคนเยอะ <laughs> พากันจอละลีออกจากโรงแรมนะคะ ตั้งแต่ประมาณน่าจะเจ็ดโมงครึ่งได้นะคะ เพราะว่าพอออกจากโรงแรมนะคะ เราก็ เอ่อเรียกตุกตุกนะคะ พอดีเจ้าหน้าที่ที่โรงแรมบอกว่าพี่จะเอาตุกตุกหรือแท็กซี่ดีคะ เราบอกว่าอะไรก็ได้ค่ะ เราไม่ซีนะคะ ขอให้มาเร็วๆแล้วกัน เราจะได้ไป เราอยากได้คิวแต่เช้าอะค่ะ เพื่อนๆ ก็ ก็ได้ตุกตุกนะคะ พากันชมวิวเมืองอุบล เหาะเหินเดินอากาศ จากโรงแรมมาถึงหน้าด่านนะคะ ก็ น่าจะประมาณเกือบแปดโมงนะคะ ก็ตุกตุกนะคะ จากโรงแรม ดีลัดดาริมโขงนะคะ มาที่ด่านนะคะ เขาคิดคนละ เขาคิดไม่ใช่คนนะคะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ไทยก็ให้เข้าไปสามร้อยนะคะ เพื่อนๆก็สะดวกมากๆค่ะ ก็พอมาถึงหน้าด่านนะคะ เพื่อนๆ เราก็ ซ้ายมือนะคะ เพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆเห็นในรูปนะคะ จะมีเคาน์เตอร์อยู่ในหลืบนะคะ <laughs> ขายตั๋วนะคะ ตั๋วรถบัสนะคะ เพื่อนๆก็คือคนละห้าสิบบาทนะคะ เอ่อพอเพื่อนๆได้ตั๋วแล้วนะคะ เราก็เดินตรงมานะคะ ก็จะเจอ ตม.ของ ประเทศไทยเราที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะคะ เราก็ยื่นนะคะสำหรับคนไทยนะคะเราก็ยื่นแค่พาสปอร์ตและเราก็สแกนนิ้วแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเองนะคะส่วนของสามีต่างชาตินะคะ สแกนนิ้วเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปแล้วเราก็เขียนใบ ตมเจ็ดนะคะก็คือเจ้าหน้าที่จะมีให้นะคะ แล้วก็จบแค่นั้นนะคะเราก็ข้ามไปพอข้ามไปเราก็รอรถนะคะ รถบัสที่จะขึ้นนะคะถ้าเราพลาดเที่ยวนะคะเพื่อนๆก็รอ เที่ยวต่อไปคือไม่มีปัญหาเลยนะคะก็คือถ้าพอดีกับช่วงที่จังหวะรถบัสมาพอดีก็ขึ้นได้เลยแต่ถ้าพลาดเพื่อนๆก็รอคิวต่อไปไม่ต้องกังวลนะคะว่าโอ๊ยพลาดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ รถบัสนะคะก็เป็นแค่ รถบัสที่ข้ามจาก ด่าน ด่านจากมุกดาหารไปด่าน เอ่อประเทศลาวนะคะก็คือใช้เวลาแป๊บเดียวข้ามสะพานมิตรภาพนะคะสะดวกสบาย แล้วก็รถก็คันใหญ่สะอาดสะอ้านนะคะ ที่นั่งก็สะดวกสบายไม่ต้องกลัวนะคะพอเรามาถึงหน้าด่านของประเทศลาวนะคะเพื่อนๆพอลงจากรถบัสนะคะให้เพื่อนๆสังเกตซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือข้างหน้าเลยค่ะมันจะมีเคาน์เตอร์อยู่นะคะ เขาจะเขียนว่าวีซ่าออนไลน์นะคะเพื่อนๆก็ไปหยิบไปขอเจ้าหน้าที่นะคะหยิบกระดาษ มันจะเป็นกระดาษสองแผ่นนะคะเจ้าหน้าที่เขาจะจัดให้เองนะคะ ก็มากรอกให้หมดสำหรับสามีต่างชาตินะคะกรอกให้หมดก็จะเป็นเกี่ยวกับ การขอวีซ่านะคะว่ามาวีซ่าอะไรนู่นนี่นั่นเข้าไปทำอะไรนะคะอย่างเงี้ยค่ะกรอกให้หมดแล้วก็สำหรับต่างชาตินะคะ พอ พอเรากรอกเสร็จเรายื่นให้เขานะคะเจ้าหน้าที่จะสแตมป์และเราก็เสียค่า เหมือนกับยื่นคำร้องอะค่ะเขาเรียกว่าค่าสแตมป์นะคะ ของสามีหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆแล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาตรง ตมของประเทศลาวนะคะของสามีต่างชาตินะคะ เขาก็เข้าไปเลยเมื่อเขาสแตมป์ได้แล้วนะคะเขาก็เข้าไปได้เลยนะคะเขาถ่ายรูปแล้วเขาก็สแตมป์ได้เลยของเราคนไทยถ่ายรูปปั๊บเราก็ต้องเสียค่าสแตมป์อีกเช่นกันหนึ่งร้อยบาทนะคะเมื่อเราเข้าไปข้างในนะคะ เอ่อมันจะมีเคาน์เตอร์ ตอนแรกเรานึกว่าธนาคารนะคะเพื่อนๆแต่มันเป็นการเสีย วีซ่า <laughs> ก็คือสี่สิบ สี่สิบ ยู เอส นะคะก็ประมาณ ไม่กี่ร้อยอะค่ะนะคะสำหรับต่างชาตินะคะก็ไปเสียตรงนั้นนะคะให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราจึงจะ ออก ออกด่านนะคะออกออกหน้าด่านแล้วเข้ามาในประเทศลาวนะคะพอเราออกมา แล้วเข้ามาในประเทศลาวนะคะเราก็ จัดการเรื่องรถเลยค่ะเพื่อนๆจะถนัดรถตู้เพื่อนๆจะถนัดสามล้อเพื่อนๆจะถนัด เอ่อ รถ Fortuner ที่เขาบริการนะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกนะคะไทยกับสามีเราก็ใช้บริการของรถ Fortuner นะคะที่เขาคิดก็ราคาก็ แล้วแต่ แล้วแล้วแล้วแต่นะคะเพื่อนๆแล้วแต่บางทีเราก็เดาใจเขาไม่ถูกหรอกแต่ก็คือ ก็พูดคุยกันได้นะคะเขาพูดภาษาไทยได้นะคะคนขับรถพูดภาษาไทยได้ก็ไทยก็เหมานะคะ เอ่อจาก หน้าด่านนะคะมาสถานทูตไทยนะคะมาสถานทูตไทยแล้วก็มาที่ เอ่อโรงแรม พวกไทยเนี่ยจะพักที่เอ่อดาวสวรรค์นะคะเพื่อนๆก็คือใกล้ๆโขงเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าโขงฝั่งนู้นและโขงฝั่งนี้นั่นแหละว่างั้นเถอะแล้วก็จากจากหน้าด่านมาสถานทูตเพื่อที่จะทำวีซ่านะคะแล้วก็จาก สถานทูตมาที่ โรงแรม จากโรงแรม อีกเช้าหนึ่งเขามารับเราที่โรงแรมแล้วไปที่สถานทูตแล้วจากสถานทูตไปที่หน้าด่านเพื่อที่จะกลับบ้านเข้าประเทศไทยเรานะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะรวมทั้งเราแวะ ทานข้าว ตรงนู้นตรงนี้ ซื้อไวน์ซื้ออะไรนะคะเพื่อนๆก็คือจะบอกว่า เราแวะที่ร้าน ดาวคาเฟ่นะคะแล้วก็ข้างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีร้านไวน์ร้านเบียร์ร้านวิสกี้อะไรขายนะคะก็คือพ่อบ้านถูกใจมากค่ะ ก็ แต่วันจันทร์น่ะจะหยุดนะคะเพื่อนๆแต่ คนรถเนี่ยเขาก็พาไปอีกร้านหนึ่งพ่อบ้านก็ได้วิสกี้ได้ได้ไวน์มาอย่างถูกใจนะคะราคาก็ดีงามนะคะ แล้วก็อาหารที่ร้านดาวคาเฟ่นะคะก็ อร่อยมากบอกเลย confirm นะคะใครที่เข้ามาที่ประเทศลาวแล้วก็รู้สึกว่า เอ่ออาหารอาจจะหาทานยากหรือว่ากลัวความปลอดภัยความสะอาดอะไรอย่างนี้ไทยแนะนำร้านนี้นะคะกาแฟอร่อยแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ เอ่อเราก็มาพูดถึงเรื่องวีซ่านะคะเมื่อเพื่อนๆไปถึง สถานทูตไทยนะคะที่ประเทศลาวนะคะเขาจะเรียกสถานทูตไทยเรานะคะว่ากงสุลนะคะเพื่อนประเทศไทยเราก็คล้ายๆกันนั่นแหละบางคนก็เรียกกงสุลเนาะแต่ไทยก็จะถนัดว่าสถานทูตเนาะเพื่อนๆก็ตามความเข้าใจเนาะพอเราไปถึงนะคะเพื่อนๆ เอกสารที่ไทยเตรียมมานะ ไทยเตรียมเอ่อพาสปอร์ตของสามีนะคะอย่างละสองใบ แล้วก็ ทะเบียนบ้านสีเหลืองแล้วก็รูปมาเต็มพิกัดเลยนะคะรูปของเขาก็คือ เอ่อมันจะมีโชว์อยู่ใน เว็บไซต์นะคะ สามคูณห้าอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตัว statement นะคะที่ไทยเตรียมมา คือคือไทยเตรียมมา เอ่อเรียบร้อยเลยทั้ง statement ล่วงหน้าสองเดือนรวมทั้ง หนังสือรับรอง statement จากธนาคารนะคะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ไทยเตรียมมาแล้วก็ ตัว ตัว ทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็ ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ตัว คอรสาม จาก ที่เราเ เราเคยโสดเนาะเราใช้นามสกุลของเรานะคะเพื่อนๆแล้วพอเราแต่งงานเราก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลสามีมันก็จะมีคอรสามนะคะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ไทยเตรียมมานะคะอย่างละสองแผ่นสองแผ่นแต่ไทยจะบอกว่า พอมาถึงที่สถานทูตเพื่อนๆรู้ไหม พระเจ้า มันโคตรโคตรง่ายเลย จริงๆและแบบดีงามพระรามแปดแม่คุณเอ๋ย เอกสารนะคะที่เพื่อนๆจะต้องมีหนึ่งเลยพาสปอร์ตสามีหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ ทะเบียนบ้าน ของเรานะคะหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็รูปถ่ายสองใบนะคะ แล้วไอตัว ตัว แผ่นวีซ่า application form นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆโหลดจากหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตไทยณ ประเทศลาวนะคะเพื่อนๆเพราะมันจะมีตัวรูปสองอันนะคะ ตอนที่ไทย ดาวน์โหลดมาไทยดาวน์โหลดจากประเทศไทยเราก็คือเป็น แอปพลิเคชันฟอร์มนะคะแต่มันจะเป็นของประเทศไทยเราที่ใช้กับ กับ ทางโซนยุโรปแต่ทางลาวเขาจะใช้อีกอย่างหนึ่งแต่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะหรือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดาวน์โหลดมาฝั่งตรงข้ามที่มีพี่ผู้ชายหล่อๆที่ไทยเขียที่ไทยถ่ายรูปให้เพื่อนดูค่ะคนนั้นนะคะเขาขายแผ่นละห้าสิบบาทนะคะก็คือเพื่อนๆกรอกได้เลยหรือถ้า วุ่นวายไม่มีเวลากรอกเขากรอกให้เพื่อนๆสะดวกสบายนะคะแต่ไทยก็ ไม่ได้ดาวน์โหลดจากจากตรงสถานทูตตรงนี้นะคะไทยดาวน์โหลดจากสถานทูตที่เมืองไทยไทยก็เลยไปซื้อกับพี่เขาแล้วเราก็ยืนเขียนแป๊บเดียวนะคะพอเราเอกสารพร้อมนะคะเพื่อนๆแค่ เมื่อกี้อ่ะแค่แค่ที่บอกไม่กี่อย่างค่ะพาสปอร์ตสามีนะคะ ใบตัว application form ที่เรา เอ่อเหมือนกับว่ากระดาษ ยื่นคำร้องขอวีซ่านะคะเพื่อนๆเราจะมาขอวีซ่าอะไรก็เขียนไปนะคะแล้ว statement นะเพื่อนๆไม่ต้องเลยแล้วพี่คนนั้นนะคะที่เขาบอกว่าถ้าคนที่ขอเป็นวีซ่า tourist น่ะสามเดือนน่ะที่ได้เก้าสิบวันน่ะ ต้องยื่น statement แต่ถ้าเป็นคู่สมรสน่ะไม่ต้อง สำคัญเลยคือทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็ ทะเบียนบ้าน รูปถ่ายของสามีสองใบ แล้วก็เหมือนที่บอกถ้าเราใช้นามสกุลสามีเราต้องยื่นคอรคอรสามแนบแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆใช้เวลา แป๊บเดียวเรามาแต่เช้าคิวก็ไม่กี่นาทีนะคะแต่คนเยอะมากเพราะว่าวันจันทร์แต่ถ้าใครอยากสะดวกสบาย นะคะไทยแนะนำว่า กลางๆอาทิตย์อาจจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสน่าจะสะดวกค่ะก็ตามนี้เลยค่ะสะดวกมากๆนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วนะคะก็จบสิ้นแล้วเราก็มาพักที่โรงแรมได้เลยนะคะโรงแรมที่ไทยพักก็เป็น โรงแรมดาวสวรรค์นะคะก็สะดวกสบายนะคะก็ โรงแรมมีทั้ง บี บี ซี นะคะเพื่อนๆพ่อบ้านถูกใจมาก <laughs> แล้วเราก็รอรับวีซ่าพรุ่งนี้นะคะ บ่ายสองค่ะเพื่อนๆพร้อมกันหมดทุกคนแค่นั้นเองค่ะจบทริป ก็คือแบบดีงามพระรามแปดค่ะเพื่อนๆคือแบบว่าจะบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เฮ้ย มารันวีซ่าที่ประเทศลาวเพื่อนบ้านเราสะหวันนะเขตมันดีงามมากแล้วไทยเจอใครรู้ไหมไทยเจอ ต่างชาติคนหนึ่งนะคะเขามาจากอุดรนะคะจริงๆอ่ะ อุดรเขาไปฝั่งเขาแถวเวียงเทียนก็ได้นะแต่ คุณเขาบอกว่าที่นี่ไม่ต้องโชว์ statement เขามาที่นี่ค่ะคุณว้าย คุณดูสิแล้วแบบว่า มันดีงามแล้วเอกสารแค่นี้แล้วเราอยู่ที่บ้านเรานะเราอยู่ที่อุบลนะที่เรายื่นนอนโอสปอร์ตไทยไว้อะเอกสารตุ้มปะตุ้มเปอเยอะแยะมากมายอืม แต่ข้อเสียคือเวลาเรารายงานตัว เก้าสิบ วันนะคะ เราต้องออกนอกประเทศแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราทำในประเทศไทย เราก็รายงานตัวที่ตม.ใกล้บ้านเรา นี่คือข้อแตกต่างแค่นั้นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไทยก็เจอน้องคนหนึ่งนะคะ คนศรีสะเกษนะคะ โอ้โห น้องอยู่กันทะลักนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วเราว่า โอ้ย คนศรีสะเกษเหมือนกันค่ะ แต่ไม่อยู่อุบลเราก็ได้จ้อระเบิดระเบ้อกันนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ในฐานะที่แบบว่ามารันครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆ เราก็ได้เรียนรู้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่ไทยพูดมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารง่ายหรือยากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ ต้องเกาะติดข่าวสารกับสถานทูตตลอดเวลา เหมือนที่ไทยบอกนะคะ ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบราชการไทยเรานะคะ มักจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไร เราต้องติดตามข่าวสารนะคะ แต่ก็มีอะไรเราก็เอามาไม่ขาดไม่เกินเขาถามหาอะไรเราก็มีให้เขาหมดนะคะ เพื่อนๆก็วันนี้ก็แฮปปี้มากค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้เราก็จะไปรับวีซ่าให้พ่อบ้านนะคะ บ่ายสองค่ะ ก็หวังว่าข่าวดีแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ วันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เอ่อคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงไม่เคยไปยุ่งยากไหมอะไรอย่างนี้นะคะ รันวีซ่า มุกดาหารสะหวันนะเขตนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดถ้าเอกสารพร้อม ลองมาใช้บริการดูนะคะ เจ้าหน้าที่น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมา สวัสดีค่ะ